สวัสดีครับ วันนี้มีชุดหมู่บูชาไม้พยุงมานำเสนอนะครับผมเป็นชุดหมู่เก้านะครับ ชุดหมู่เก้าหน้าเก้านะครับผมนี่ครับสวยมาก ตัวชุดนี้นี่แทบจะแก่นดำๆนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแก่นดำๆแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยโอ้สีเป็นแมงกวางเลยนะครับผมเนี่ยไม้พยุงสวยมากนะครับ ขนาดฐานนะครับกว้างร้อยห้าสิบนะครับเอ้ย ยาวแบบนี้นะครับร้อยห้าสิบแล้วก็กว้างเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับลูกหมูนะครับลูกหมูกว้างเก้านิ้วยาวสิบแปดนิ้วนะครับมีเก้าตัวนะครับลูกมีเก้าตัวฐานอีกตัวหนึ่งเป็นสิบตัวนะครับเป็นหมู่เก้าหน้าเก้านะครับไม้พยุงล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งชุดเลยนะครับชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผมสวยงามมากสนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าเนี่ยครับให้ดูโดยรอบนะครับผมให้ดูโดยรอบ โอ้โหไม้สวยมากนะครับผม เนี่ย อ่าด้านหลังเป็นขาแบบนี้นะครับ เนี่ยอ่าประมาณนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นหมู่เก้าหน้าเก้านะครับ ท่านใดที่กำลังหาชุดหมู่ไม้พยุงสวยๆแบบชุดเดียวจบเลยนะครับชุดเดียวจบเลย ชุดนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม หน้าลูกหมูเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับหน้าลูกหมูเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย เนี่ยขาวสวยมากนะ เนี่ยโอ้โหดำเมี่ยมทั้งชุดเลยนะครับผมสีสีสวยมากเข้มขลังนะครับดูมีเสน่ห์มากแล้วดูลายไม้นะครับดูลายไม้นะครับเข้มขลังดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับสวยงามมากๆเลยชุดนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมชุดนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนี่นะครับแจ้งราคาแจ้งขนาดชัดเจนนะครับฐานกว้างเก้าสิบสามยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับฐานกว้างเก้าสิบสามยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรสวยมากนะครับสวยมากเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่แอดมินเอ่ออยากจะนำเสนอ เป็นอย่างมากเลยนะครับผมโอ้โหดูแล้ว ถ่ายดูในรูปว่าสวยนะตัวจริงสวยกว่าในรูปนะครับสวยทะลุกล้องเลยนะครับตัวจริงสวยกว่าในรูปสวยงามมากนะครับวนดูให้หลายๆรอบนะครับผมเนี่ยวนดูหลายๆรอบแล้วดูด้านบนนะครับเนี่ยโอ้โห เป็นพระพุทธรูปสีทองสีดำหรือสีอะไรตั้งนะครับตัดกันมากนะครับยิ่งสีทองนี่ตัดกันมากนะครับ โอ้สวยมากสวยงามมากชุดนี้นะครับใครชอบรีบเลยนะครับนานๆมีมาทีนะครับมีแค่ชุดเดียวนะครับผม